โอเคนะครับก็ก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม เอ่อจำชื่อไม่ได้อะ เดี๋ยวเอ่อถ่ายไว้เออแปะไว้ให้ตรงนี้ปึ๊บโอเคนะเออเดี๋ยวผมมาสอนเล่นด้วยนะวันนี้ ก็ เออมันเป็นแบบแบบแนว เอ่อขายของแล้วก็ ไอ้ซื้อพืชแล้วมาปลูกนู่นนี่นั่น เอาไว้ข้ามเวลาอะไรแบบนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวปีนขึ้นมากันโอเค เออมันเป็นแบบแบบ มันบอกไง มันข้ามเวลาเนาะ เออแบบข้ามเวลานะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวมา มาบอกวิธีการเล่นกันก่อน ก่อนอื่นไปรีวิวสวนก่อนนะ ก็เข้ามาปุ๊บนี่ก็คือสวนสตรอเบอรี่ของผมเองนะ ก็เป็นเครื่องฟาร์มตังที่ดีเลย นะช่วงแรกๆต้องใช้สตรอเบอรี่ นะ โอเคมาดูต่อของต่อไปเด้อ ก็คือ ฟาร์มมั่วแล้วก็จะมีเอ่อ ข้าวโพด Easter egg คือมันเป็นผลไม้ที่ชื่อว่า Easter egg แล้วก็ egg นะ แล้วก็นี่คือต้น mango ของผมเองนะครับ เออแล้วอันนี้ก็คือ corn อันนี้ก็คือ tomato มะเขือเทศแหละ นี่ก็ cactus มะเอ่อเอ่อ กระบองเพชรเออนี่ต้นแอปเปิลนะครับ แล้วก็ ข้างบนนี้ก็จะเป็นต้น coconut นะ coconut milk นี่โอเค ต่อไปก็เป็นฟาร์ม bamboo ครับผม คือมันไม่ได้เอาไว้เออเลี้ยงเก็บผลผลิตมันเอาไว้ปีนต้นมะพร้าว เพราะต้นมะพร้าวมันอยู่โคตรสูงเดี๋ยวปีนให้ดูเลยอะ นี่มันอยู่สูงแค่ไหนนี่ดูดิ สูงโคตรอะท่านผู้ชม โอเค เอออันนี้คือฟาร์ม mango เอ้ยอันนี้คือฟาร์ม เอ้ยเดี๋ยวนะโอเค อันนี้คือฟาร์ม dragon fruit นะโอเค เอ๊ะมันก็ประมาณนี้นะครับฟาร์มผม เอ้ยลืม นี่ก็เอ่อฟาร์มแอปเปิลนี่นี่ นี่ลูกใหญ่เลยโอ้โห ลูกใหญ่มาก <laughs> อันนี้ก็เอ่อ coconut ธรรมดา นะเอ้ยผมเอาออกเดี๋ยว ดูไม่สวย โอเคนี่ฟาร์มผมก็ประมาณนี้นะครับ ฟาร์มผมมันไม่ได้มีอะไรมากโอเคไป ไปสอนเล่นกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเค ผมจะพาไปดูอะไรบางอย่าง แต่ผมว่า เกมเนี่ยมันมี อะไรซ่อนเอ้ยหนึ่งนาทีพอดีเลยเอ้ยหนึ่งวิพอดีเลยโอเคมีอะไรขายมั่ง มีแต่ของไร้ประโยชน์ เนี่ยเกมนี้มันมีบางอย่างซ่อนเห็นเวลาแบบถ้าเวลามันหมดมันจะ restock เอง โอเค แต่ไปกันหน่อย เดินไปเดินไป ปลูกแครอทนี่นี่คือวิธีการเอาตัวรอดนะ รอให้มันโตแป๊บนึง โอเค มันโตแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าแครอทนี้จะขายได้กี่บาท อันนี้คือโชว์การเอ่อเอาตัวรอดนะ ก็คือคุณต้องเอาแครอทมาขาย ซื้อ เอ้ยเอามาขายนะ โอเค เออปุ่มแรกก็คือ I want to sell inventory ก็คือขายทั้งหมดนะ แล้วต่อไปคือ I want to sell this ก็คือขายของในมือเรานะครับ อธิบายแบบสั้นๆ แล้วอันที่สามคือดูราคา เดี๋ยวกดตัวหนึ่ง แล้วอันที่สี่ก็คือ never mind ก็คือหายตัว ก็คือหยุดคุยกับเขาแหละนะที่เดี๋ยวกด how much is worth this is worth ให้ดูนะ คือมันแบบมันเกมนี้มันไม่ได้เข้าใจยากแต่ต้องเก่งภาษาอังกฤษนี่ถามไป อันนี้สามสามสิบแปดบาทเนาะเออนะครับพอได้เงินมาปุ๊บก็ผมแนะนำว่าให้เอาไปซื้อของดีกว่าเอาไปซื้ออย่างอื่นนะมันก็ไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วเนาะอะไรของผมเนี่ยโอเคเอาไปดูหน่อยไม่มีอะไรขายบ้างโอเคไม่มีเลยโอเค พอท่านผู้ชมได้เออเงินมาแล้วก็แนะนำว่าให้ซื้อสตรอเบอรี่นะเพราะว่ามันแบบเป็นเครื่องทำเงินเลยโอเคเดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งเดี๋ยวนั่นคืออีสเตอร์นะโซนอีสเตอร์ร้านขายอีสเตอร์ก็วิธีการได้ก็คือให้ทองไอ้นี่จนกว่ามันจะพอใจ มันต้องการสามสิบกิโลทองโอเคไป Easter shop โอเค look at the Easter shop นะอันนี้พอมันได้มันก็ขึ้นตรงนี้นะ แล้วก็จะดีทุกๆชั่วโมงและของที่หายากที่สุด และ โอ พี ที่สุดก็คือ Candy Blossom ใช่ไหมอ่ะถูกเปล่าวะ ที่ต่อไปก็ Gear Shop นะ Gear Shop เนี่ย มันเอาไว้แบบ แบบเออเร่งต้นไม้อะไรนี่เช่นเออไอ้ water can นี่มันเอาไว้เบื่อออกอีสานละเอาไว้เออรดน้ำต้นไม้ทำให้ต้นไม้มันโตไวขึ้นนะ ส่วนที่เหลือผมขอไม่อธิบายแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจโอเคนะฮะ เดี๋ยวผมใช้ดูนะไอ้ water can อืมโอเคโอเคตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะรดน้ำให้ดู ก็คือพอแล้วพอเรากดรดไปตรงไหนนี่เดี๋ยวนี้ ต้นไม้อะรดใส่ต้นไม้อะมันจะโตไวขึ้นนะครับ นี่ นี่มันโตขึ้นมาเลยมันมันถึงในชีวิตจริงมันจะทำไม่ได้นะแต่ในเกมมันทำได้ เออเดี๋ยวลองต้นนี้หน่อยนี่นี่ลดไปลดไป นี่นี่ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลย นี่ขึ้นมาเร็วหัวต้นนี้ขึ้นมาต่อหน้าเลย นี่ก็จะประมาณนี้แบบจริงๆมันมีผู้ติดตามที่ชื่อโซอีอะไรไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออก ชื่อโคตรอมออสเลย ก็เขาแบบเออเล่นเกมนี้โคตรเก่งอ่ะ โอเค แล้วก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูหน่อยว่า ผมจะได้ของดีไหมในร้านค้าไปตัดไปเลย โอเคราคา reset แล้วมาดูกันว่าผมจะได้อะไร โอ้ได้ของไก่อีกแล้วโอ้ไก่จริงด้วย โอเคก็ประมาณนี้เลย อุ้ย ต้นสตรอเบอรี่นะอย่าลืมนี่คือต้นสตรอเบอรี่ โอเค นับ เดี๋ยวนะกลับมาก่อนนะนึง ก็สมมุติว่าท่านผู้ชมได้สตรอเบอรี่มาแล้วนะผมแนะนำให้ซื้อเอ่อพวกของ legendary ที่เอ้ยพวกของ mythic นะ ถึงมันจะแพงอ่ะแต่ควรเก็บตังค์ซื้อเรื่อยๆนะ พวกของ mythic มันโคตรโหดเลย อ่ะโอเค อืมอันนี้ dragon fruit นะ ถ้าผู้ชมมีเงินเยอะพอเท่าผมสามล้านนะแนะนำให้ซื้อ grape seed เลยเออหรือว่าองุ่น นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในพายคลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ